วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของฝาสูบรถสองจังหวะรั่วมันเกิดจากสาเหตุอะไรมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านวันนี้เราออกมางานนอกพื้นที่จริงๆแล้วรถคันนี้เรามาทำการแก้ไขปัญหาอาการน้ำมันท่วมอยู่กลางทุ่งนารถสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับทุกท่านนะพอดีนะเราก็จะแยกคลิปออกไปจริงๆแล้วเราทำเสร็จแล้วล่ะนะในเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับอ่าเรามาเจอปัญหาน็อตฝาสูบรั่วนะครับเราก็เลยจะพูดเรื่องนี้ให้น้องๆช่างรุ่นใหม่ได้รับชมรับฟังนะเป็นแนวทางก็แล้วกันนะสำหรับคันนี้นะครับเนี่ยมันจะมีน้ำมันรั่วเปียกชื้นเนี่ยตรงนี้บริเวณฝาสูบด้านบนนะทุกท่านนะ สาเหตุนะครับกรณีแบบนี้ นะมันเกิดมาจากน็อตเสานะมันรูดมันถอนนั่นเองนะครับแต่ฟังต้นเหตุนะฟังต้นเหตุกันก่อนว่าสาเหตุมันจะเกิดมาจากอะไรได้บ้าง นะครับ เดิมทีนะครับเดิมทีรถสองจังหวะในสมัยเก่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่าผมจำไม่ผิดหรอกในสมัยเก่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ายใดยี่ห้อไหนก็แล้วแต่รถสองจังหวะเนี่ย นะครับอ่าโนวาเทน่าเซล่าสมายนะครับอ่าเมดร้อยเมดอ่าตองหนึ่งนะเมดซูเปอร์เมดนางพญาเบลอาร์นะพวก เจ อาร์ สปีดพวกนี้อากิล่านะครับอ่าทักซิโดลีโอนะครับพวกนี้ ประเก็นฝาสูบเดิมๆจะเป็นประเก็นฝาสูบชนิดทองแดงหนา ทองแดงหนาเลยแหละ ทีนี้พอคุณไปทำเครื่องมาปั๊บใช่ไหมกำลังอัดมันเพิ่มนะครับ ไปคว้านลูกมากำลังอัดมันเพิ่มพอกำลังอัดเพิ่มคุณใส่ประเก็นอะไรเข้าไปประเก็นสังกะสีแผ่นบางๆธรรมดาเข้าไปใช่ไหม อ่ากำลังอัดเพิ่มแถมคุณไปลดกำลังอัดด้วยประเก็นฝาสูบอีก อ่าเกิดปัญหาขึ้นครับเกิดปัญหาขึ้นนะครับกำลังอัดมันเยอะ มันก็เลยทำให้เสามันถอนนั่นเองนะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่เราอยากจะบอกคุณว่ารถสองจังหวะเนี่ย นะครับประเก็นฝาสูบเดิมมันเป็นทองแดงแบบหนายิ่งคุณคว้านลูกใหญ่เท่าไหร่กำลังอัดมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นมันก็ทำให้เกลียวเสามันรูดเกลียวเสามันถอนนั่นเองประเด็นต่อมาประเด็นต่อมาเลย เวลาที่คุณขันเนี่ย นะเราเข้าใจอยู่ นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเงินที่จะไปซื้อประแกปอนหรอก นะครับก็ขันมือไอ้ขันมือมันก็ไม่รั่วนะมันก็ไม่รั่วรถผมผมก็ไม่เคยขันรั่วนะเทน่า อ่ามีเทน่ามีเมดพวกนี้ผมก็ใช้อยู่รถตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยขันรั่วนะเพราะว่าเวลาเราขันเนี่ยหนึ่งเราขันในลักษณะกากบาทนะขันในลักษณะกากบาทฝั่งตรงกันข้ามทะแยง ค่อยๆไล่เข้าไปค่อยๆไล่เข้าไปให้พร้อมๆกันทั้งสี่ตัวไม่ได้ขันแน่นอะไรมากมายนะครับแต่บางท่านไปขันทีละตัวขันจนแน่น นะมันก็เลยถอน นะครับขันจนแน่นเกินมันก็เลยถอนและไม่ขันในลักษณะกากบาทด้วยนั่นก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นแนวทางทีนี้แนวทางการแก้ไขปัญหาเสาฝาสูบรูด นะ จริงๆเสาฝาสูบเนี่ยเวลาเราตาบลงไปเนี่ยเราสามารถเลือกไซส์ได้นะ จะเอาไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามไซส์สี่เนี่ยก็คือเกลียวมันจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆก็สามารถทำได้แต่ว่าคุณตาบลงเกลียว อ่าเกลียวอลูมิเนียมนะครับขันลงอ่าตาบเกลียวแล้วก็ขันลงไปเลยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไปได้ ตาบลงไปฝังตัวหนอนครับ เวลาที่ฝังตัวหนอนทองเหลืองเนี่ยก็ใช้เป็นเสาเดิม standard ได้ ไอเสาเดิม standard ทีนี้เวลาที่คุณทำเนี่ยถ้ามันรั่วปั๊บเนี่ยให้คุณทำพร้อมกันทั้งสี่หัวไอ้ทั้งสี่เสา นะครับให้คุณทำทั้งสี่เสาอย่าไปทำทีละเสาถ้าคุณทำทีละเสาปัญหาเกิดเกิดปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าไอเสาที่เราทำเนี่ย นะครับมันจะดีมันจะแน่น แต่อีกสามเสาหนึ่งอีกสามเสาอ่ะที่เราไม่ได้ทำตรงนั้นแหละเราไปขันปั๊บมันจะรูดตามทันมาขึ้นมาทันทีนะครับทุกท่านดังนั้นเวลาทำก็คือทำทั้งสี่เสาให้มันจบนะครับอย่าไปทำทีละเสาและประเก็น นะคุณจะทำยังไงคุณถึงจะลดกำลังอัดได้เสริมประเก็นเสื้อ นะหรือว่าไปหาประเก็นเดิมทองแดงมาใส่ อ่าอาจจะซ้อนกันสองแผ่นลดกำลังอัดลงไปหรือจะ ควักเบ้าฝาสูบก็ว่ากันไปตามนั้น